สวัสดีค่ะ วันนี้ลุงมาหาเรื่องจะพามาดูขนมที่หาได้ที่จังหวัดตราดนะคะ เรียกว่าข้าวเกรียบปากหม้อ แต่ตัวข้าวเกรียบเนี่ยทำจากน้ำตาลอ้อย มันจะมีสีน้ำตาลน้ำตาลแล้วไส้ก็จะเป็นถั่วเขียวต้มผสมกับมะพร้าวอ่อนขูดๆค่ะ รับรองว่าอร่อยแล้วก็ราคาถูกมาก แปดชิ้นประมาณ ยี่สิบบาทเท่านั้น
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ตลาดใหม่ในจังหวัดตราดนะคะ ตรงข้ามกับวัดกลางนะคะ อยู่ใกล้ๆร้านขายของฝากบุษบาค่ะ
แค่ยืนอยู่หน้าร้านของฝากแล้วหันกลับหลังมาก็จะเจอร้านขนมแล้วครับ
นี่คือร้านข้าวเกรียบปากหม้อ แบบของจังหวัดตราดที่อยู่ใกล้ๆกับร้านบุษบานะคะ นี่ ชรึบ ต้องดูอย่างนี้ก่อน นี่ นี่ อืม งานละเอียดค่อยๆทำนี่ และไส้ก็จะเป็นมะพร้าวถั่ว ถั่วเขียวใช่ไหมคะ อืม นี่ และแป้งก็จะแบบบางๆนุ่มๆ แล้วก็ห่อ เรียบ นี่แหละ อืม ลุงม้าจะกินข้าวเกรียบอ่อนให้ดู นี่
เออหอมหอมนะน้ำตาลสดเนาะ
เออ
แป้งมันจะหวานหวานแล้วก็แบบ มะพร้าวกับถั่วเขียวข้างในมันจะแบบเค็มๆมันๆอ่ะอร่อยดีเพลินๆอ่ะ
อ่า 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 โอเค
อร่อย
อร่อยผ่าน
เพลิน
อ่า โอเค
ผ่าน
อืม
อร่อยไหมคุณปรอม
อืม อร่อยมากหอมแบบ น้ำตาลอ้อย แล้วก็มีมะพร้าวมีถั่วเขียวใช่ไหม
นุ่มนุ่ม
นุ่มแล้วก็แบบ อื
คุณจ๊อบอร่อยไหมครับคุณจ๊อบ
ม
อร่อยครับแป้ง
อร่อยจน
พลาสติก
แป้งนุ่ม
อันนั้นพลาสติกถุย
แป้งละเอียดมากแบบ แล้วก็หวานด้วยตัวแป้งเองครับดีดีมาก
ราคาไม่แพงด้วย
พี่ฟิวว่าไงครับ
ดีครับ ต้องมาลอง
อ่า